ท่านผู้ชมคะ ในแต่ละวัน แต่ละเดือน แต่ละปี มีเหตุการณ์ต่างๆผ่านเข้ามาในชีวิตมากมาย หลายครั้งที่รู้สึกเหมือนมีผงเข้าตา แก้ปัญหาไม่ถูก แต่เดี๋ยวก่อนค่ะ ก่อนที่จะตัดสินใจทำอะไรลงไป เชิญรับชมรายการคุยสไตล์กังฟู ที่บ้านบ้านทีวี เวลา 4 ทุ่มโดยประมาณก่อนสิคะ มีนักตอบปัญหาชีวิตชื่อดัง และหลานสาวขี้สงสัยรอท่านอยู่ หากท่านพร้อมแล้ว เชิญพบกับพวกเราได้ในเวลาต่อจากนี้ เพื่อนรักในยามสุข เพื่อนทุกข์ในยามเศร้า เขานั้นหรือคือขวัญใจคนเดิม อากังฟู ไทยเพลย์บอย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
นี่คือรายการคุยสไตล์กังฟูดำเนินรายการโดยผมกังฟูไทยเพย์บอยแล้วก็
ค่ะบีย่าค่ะพราวลวีกดนอกค่ะ
เราก็พบกันเป็นประจำทุกคืนนะครับวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลาประมาณ 4 ทุ่ม
4 ทุ่ม
นะครับ
ค่ะ
ที่ช่องบ้านบ้านทีวีหรือ 117
ค่ะ แล้วก็สำหรับกล่องรับสัญญาณดาวเทียมแบบอื่นที่ไม่ใช่ PSI นะคะสามารถรับชมได้ทางช่องทางไหนบ้างก็ดังนี้เลยนะคะ ถ้าเป็นกล่องรับสัญญาณดาวเทียม PSI นะคะสามารถรับชมได้ที่ช่อง 73 แล้วก็ช่อง 117 ค่ะ กล่อง InfoSet นะคะช่อง 73 ค่ะ กล่อง GMMZ นะคะช่อง 73 ค่ะ กล่อง IPM ช่อง 218 ถ้าเป็น Facebook Fanpage นะคะก็บ้านบ้านทีวีค่ะ ถ้าเป็น YouTube Channel นะคะบ้านบ้านทีวี 73 Channel แล้วก็ทาง www.บ้านบ้านทีวี73.com ด้วยค่ะ
ก็ถ้าจะดูในมือถือเลย
ค่ะ
ก็เอา Google เข้ามานะ
ค่ะ พิมพ์ Google Search ได้เลย
แล้วก็พิมพ์ภาษาไทยว่ากังฟูเพย์บอย
กังฟูเพย์บอยก็ขึ้นแล้ว
ท่านก็จะได้ดูรายการย้อนหลังเป็นร้อยๆคลิปเลย
ค่ะ
นะก็
สามารถเลือกรับชมได้ตามอัธยาศัยเลย
ว่างๆได้ ก็หาเอาที่ถูกใจก็แล้วกัน
ค่ะคำถามไหนที่คุณผู้ชมอยากจะรู้อยากจะทราบนะ ถ้านอกเหนือจากที่เรานำมาเสนอแล้ว ยังไม่มีก็สามารถชี้แจ้งเราเข้ามาได้นะคะ สามารถสอบถามเข้ามาทางโซเชียลได้
อยากจะอวดนิดนึงนะ
ค่ะ
เป็นรายการที่ผมทำรายการมาเป็นพันๆคลิปแล้วนะ
ค่ะ เยอะแล้วค่ะ
เป็นพันคลิปในระยะเวลาเกือบ10 ปีนะ
อืมค่ะ
เกือบ10 ปีนะหนูอยู่กับอามา
หนูเพิ่งมา3-4 ปีนี่เองค่ะใช่ 3-4 ปีหลังนี่เอง
3-4 ปีนี่เท่านั้นเองใช่ไหม 3-4 ปีเท่านั้นเอง
ค่ะ
3-4 ปีก็คิดดูดิ
เยอะแล้ว
ฮะ
on air เกือบทุกวันเลย <laughs> ค่ะ
ใช่ทุกวัน นะ ก็มันก็เป็นความรู้แล้วก็เป็นสาระนะครับไม่ได้เอาเรื่องลามกจกกระเปดมาพูดมาคุยกันเพราะว่าอย่างน้อยที่สุดเนี่ยถ้าเราจัดรายการนี้จริงๆผมเชื่อนะครับว่า
ค่ะ
ทุกช่องทุกสถานีเนี่ยเขาอยากจะทำรายการอย่างนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
แต่ไม่มีใครสามารถที่จะ
มีแนวทางแต่ไม่รู้วิธีการ
ทำได้มีแนวทาง ที่จะคุยหรือพูดได้เลยอันนี้กล้าพูดไม่
ค่ะ บางทีก็เอานายแพทย์มาคุยเอา
ไอ้นายแพทย์มันก็แค่รู้เฉพาะวิชาการ
วิชาการใช่
หลักการ
ค่ะ
หมอฟันก็ทำแต่ฟันอย่างเดียวนะหมอสูก็สูอย่างเดียวนะอะไรต่างๆอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ใช่แต่ว่าผมมันเผอิญเป็นคนที่วิเศษหน่อยนึงคือ
ค่ะ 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 <laughs>
รู้มันซะทุกเรื่อง
ค่ะ
แล้วก็รู้อย่าง
เรื่องจริงด้วย
เรื่องจริงด้วยแล้วชัดเจนด้วย
อืม ค่ะ
ไม่ใช่มานั่งเทียนมานั่งโม้กันเรื่องอะไรกันอย่างนั้นอันนี้กล้าพูดเลย
ค่ะ
นะครับ ไม่มีใครครับที่จะทำรายการอย่างนี้ได้นอกจากผมคนเดียวถ้าพ้นจากผมไปแล้วจะไม่มีรายการนี้เลย
ค่ะ ค่ะก็
กล้าพูดเลย
ค่ะก็ถ้าคุณผู้ชมนะมีคำถามมีอะไรที่อยากจะทราบก็สามารถส่งเข้ามาได้ไม่ว่าจะเป็นทางเบอร์โทรที่เราให้ไว้ทางรายการเบอร์โทรของคุณอานะคะหรือว่าจะเป็นทางโซเชียลก็ได้เนาะทางแฟนเพจทาง YouTube คุณอาก็ได้อ่านหมดทุกคำถามี
ใช่ใช่ใช่ ม เยอะแยะเลยถามทุกวันนะบางทีถามทุกวันแล้วเดี๋ยวนี้นายบอกตรงเลยนะ
ค่ะ ค่ะ
เชื่อไหมล่ะครับว่า สุภาพสตรีเนี่ย
อ่าใช่
ใส่ใจในเรื่องของสมรรถภาพ
คุณอาแฟนหนูเป็นแบบนี้จะทำยังไงด
ของ แฟีนเขาเนี่ย
ค่ะ เห็นถามเข้ามานะคะ
โทรเข้ามา
ค่ะ
อาจารย์ เนี่ยแฟนหนูมันเป็นอย่างนี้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 เนี่ยแล้วทำไมตัวเขาไม่เนี่ยตัวเขาไม่ใส่ใจเลยไม่สนใจเลย
ค่ะ จะช่วยได้ไหม
นะแต่หนูเนี่ยลำบากสิ
อืม <laughs>
หนูลำบากสิเขาไม่ใส่ใจแต่เราเป็นคนรับกรรมมาดิ
ฝ่ายรับกรรม ค่ะ
ใช่ไหมล่ะบางที ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยบางทีจริงๆผู้ชายเนี่ยจะต้องเป็นฝ่ายที่จะต้องเกี่ยวพาราสีหรือว่าเป็นฝ่ายนำเสนอ
ค่ะ
แต่เดี๋ยวนี้เยอะเยอะนะ
ค่ะ
กลายเป็นผู้หญิงเนี่ยนำเสนอนะแล้วผู้ชายจะบอกไม่เอานะเหนื่อยนะเพลียนะ
อืม อ่า
ง่วงนอนนะอะไรไม่มีแรงนะอะไรนะเห็นไหม
ค่ะมีอารมณ์
จริงๆจริงๆแล้วเนี่ย ผิดนะ ผิดอย่างใหญ่หลวงเลยนะ
อืม ค่ะ
การครองคู่เนี่ยมันจะต้องสมดุลสมบูรณ์
ค่ะ
ทั้งการเป็นอยู่หลับนอนกินอยู่หลับนอนเนี่ย
ค่ะ
กินกินด้วยกันใครอร่อยยังไงก็กินด้วยกัน
ค่ะ
หลับก็หลับด้วยกัน
ค่ะ
นะ แล้วก็ เสพก็ต้องเสพด้วยกันให้มันสนุกให้มันมีความหมายขึ้นมา
อืม ค่ะ
ไอ้การมีเพศสัมพันธ์เนี่ยนะมันเป็นการต่ออายุแล้วก็ต่อความสัมพันธ์ความรู้สึกอะไรต่างๆ
ความสัมพันธ์ความกระชับในด้าน ความรู้สึก
มันมากขึ้นนะ
ค่ะ
อย่าไปคิดว่ามันไม่สำคัญคิดว่าเอ้ยอยู่กันมานานแล้วไม่เป็นไรนะมันไม่ใช่อ่ะไม่ใช่เลย
ค่ะ พูดถึงถ้าพูดถึงเรื่องการนอนอ่ะคุณอาค่ะคงผู้หญิงหลายๆคนอ่ะมีปัญหาเรื่องที่แบบคู่ของตัวเองแบบนอนกรนนอนอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ใช่เลย
จะมีวิธีแบบช่วยเขาได้ยังไงบ้างคุณอาถ้าเป็นผู้ชาย
มันยากนะมันยากนะ
อันนี้มันเป็นแต่ละเฉพาะบุคคลเนาะ
แต่ว่ามันก็มีส่วนนะบางคู่ที่เลิกล้างกันเนี่ยก็เพราะไอ้การกลน
อ่าที่ต้องแยกห้องกันอยู่อะไรอย่างเงี้ยบางทีหนูเห็นสังเกตเห็นเหมือนกันนะคะ
เนี่ยมันก็สำคัญนะแต่ทีนี้ว่า
ค่ะ
มันก็
เป็นปัญหาหลายๆด้านเนาะ
ถ้ามันตรงนี้นะถ้าในเรื่องไอ้การกลการอะไรเนี่ย
ค่ะ
ควรจะไปพบแพทย์
อืม
เพราะว่าบางทีเรื่อง
มันเป็นไปได้หลายอย่างเกี่ยวกับสุขภาพเนาะ
การอาหารการกินเรื่องบางที นอนแล้วอ้าปากค้างกล
ค่ะ
อย่างตัวเองเนี่ยบางทีไปนอนไปเที่ยวไปไหนไปนอน
ถ้าแปลกที่ไง
แล้วจะถามเขาด้วยนะเฮ้ย ฉันกลไหมเนี่ย
แต่ส่วนใหญ่หนูสังเกตดูถ้าเวลาคนเราเหนื่อยๆอ่ะอย่างผู้หญิงก็เป็นนะคะถ้าเวลาเหนื่อยๆก็อืมใช่
แน่นอนเป็น เพราะฉะนั้นก็ถามว่า ถ้าผู้หญิงเนี่ยหรือผู้ชายเนี่ยถ้าเหนื่อยมาเนี่ยถ้า
ค่ะ
มีความเข้าใจนะ แยกห้องนอนสักหน่อยหนึ่ง
อืม
คือบอกให้ตรงๆว่าวันนี้ฉันเหนื่อยมากเลยรับรองว่าคืนนี้ฉันโกนแน่นอนเลยแล้วจะทำให้เธอเนี่ยลำบากใจ
ค่ะเดี๋ยวจะพลอยนอนไม่หลับไปด้วย
แยกสักคืนหนึ่งแยกสักคืนหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยคือแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้า
อืม ค่ะ
มันไม่ใช่ว่าแยกทุกคืนอะไรแบบนั้น
อืม
ใช่ไหมล่ะ
ค่ะ
มันเราก็ต้องรู้ตัวเราคือถ้าเราไม่พร้อมปุ๊บเนี่ยเราไม่พร้อมอะไรบางสิ่งบางอย่างในเรื่องราวเหล่านี้ปุ๊บเนี่ยเราควรจะแจ้งแล้วก็บอกกันล่วงหน้า
ค่ะ
มันจะได้ไม่กินใจกันไง
อืม อืมค่ะ
ใช่ไหม มันไอ้สิ่งเหล่านี้นะครับม
คุยกันไดั
น้เป็นเรื่องละเอียดอ่อนนะครับในการใช้ชีวิต
ค่ะ ค่ะ
คู่นะครับมันไม่ใช่ว่าเป็นผัวเมียกันแล้วยังไงก็ได้แบบไหนก็ได้อะไรก็ได้ไม่ใช่เลยไม่ใช่เลย
ค่ะ ค่ะ
ไม่ใช่เลย
แล้วก็มีอีกหนึ่งคำถามของคุณอาฝากมาจากคุณผู้ชมทางบ้านนะคะคือปกติเนี่ยถ้าสมมติเป็นวัยรุ่นวัยหนุ่มสาววัยกลางคนแบบ30 40คือเวลาที่มีอะไรกันใช่ไหมคะก็จะสามารถแบบใช้ท่วงท่าใช้ลีลาท่าโน้นท่านี้อะไรได้
อืม อืม
แต่พอสูงอายุขึ้นมาเนี่ยค่ะคุณอาพอสักแบบ50 60ขึ้นมาแล้วท่วงท่าลีลาของการที่แบบมีอะไรกันเนี่ย
คื อตรงนี้หนึ่ง
อ่า
คือพละพลังกำลังล่ะ
ใช่
ใช่ไหมล่ะ
กำลังก็น้อยลงไปแล้วแล้วท่วงท่า
มันจะยืนได้หรือเปล่า มันจะยืนได้หรือเปล่ามันจะอยู่ได้หรือเปล่าล่ะนั่นคือส่วนหนึ่งและอีกส่วนหนึ่งก็คือฝ่ายตรงข้ามเนี่ยเขามีความเขินมีความอายเขาไม่ค่อยนั่นเอาธรรมดาธรรมดาก็ได้ทำไมจะต้องไปโอ้โก้งโค้งสะพานสูงอะไรอย่างนั้นอะไรอย่าง
<laughs> อ๋อค่ะ ไหวไหม ค่ะ อืม สะพานแขวนมาเลยโอ้โห
ใช่ไหมล่ะ
ค่ะ
ที่อะไรที่ฝ่ายตรงข้ามไม่ชอบเราก็อย่าไปฝืน
ค่ะ
เอาเท่าที่ว่าอย่างนี้ดีไหมโอเคก็แค่นั้นเอง
อืม อ
ใช่ไหืมล่ะมันจะไปเอาแบบหนุ่มๆไอ้หนุ่มๆนี่ฝ่ายโน้นเขาก็มีความกระสันมีความอยากสนุกขึ้นมาเขาก็ทำได้เนี่ยยังไงก็ได้
ม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ใช่ไหมล่ะถ้าสูงอายุแล้วมันอย่าไปฝืนเลย
อืม
อย่าไปอวดเก่งเลย
<laughs> จริงๆแล้วไอ้เรื่องการเขาเรียกว่าการใช้ท่วงท่าใช้ลีลาเนี่ยการเปลี่ยนท่าเนี่ยมันเพราะสาเหตุเพราะอะไรคะคุณอา
มันแค่ ว่าเปลี่ยนอริยบทของการเสียดสี
อ
การเสียดืสีไงบางทีใช้ท่าคว่ำหงายเนี่ย
ม ค่ะ
มันอาจ จะโคลงเคลงเกินไป
การเสียดสีการรูดรัด
ใช่ไหมการเสียดสีมันไม่รุนรัดพอสมควรอาจจะบิดบ้าง
ค่ะ
ไขว้บ้างอะไรบ้างมันทำให้การเสียดสีมันดีขึ้น
อ๋อให้รู้สึกกระชับขึ้นพอดีขึ้น
นั่นมันแค่นั้นเอง
อ๋อ
มันแค่นั้นเองทีนี้ว่ามันก็ต้องอยู่ที่ว่าฝ่ายหญิงเนี่ยฝ่ายตรงข้ามเนี่ยเขาโอเคไหม
ค่ะ อ
รู้สึกว่าท่านี้ดีนะเขา
ืม
ก็ดีนะเราก็ดีนะก็พยายามใช้ดิ
อื
ใช่ไหมอาจจะใช้ท่าอื่นเป็นประกอบจินตลีลาไป
ม อืม
นะแต่ว่าท้ายสุดแล้วมันก็จะต้องมาจบลงในท่านี้
แก้เมื่อย มิชชันนารี
ใช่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 
มาตรฐาน อื
ใช่
ม
นี่แหละผมถึงบอกว่าไงมันละเอียดอ่อนนะ
ค่ะ
อย่าไปคิดว่าเป็นผัวเมียกันแล้วหรือแม้แต่ เริ่มคบกันใหม่ๆเนี่ยไอตอนที่กำลังกระหือรือกระสันเนี่ยมันยังไงก็ได้แต่พออยู่ไปสักระยะหนึ่งปุ๊บมันรู้สึกเฮ้ยมันไม่ใช่แล้ว
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ไอ้ที่เปลี่ยนใจไปมีกิ๊กใหม่มีอะไรใหม่ก็เพราะเรื่องนี้ก็เยอะนะ
อืมที่บอกเข้ากันไม่ได้เนี่ยนะ
แต่ แน่นอนเนี่ยไอ้ที่เข้ากันไม่ได้คือมันเข้าแล้วมันไม่มีความสุขไม่มีความมันไม่มีความเสียว
อ
ใช่ไหมืล่ะก็ฝืนไปทำไมอ่ะ
ม อืม
เนี่ยมันนี่หัวใจนะครับหัวใจนะครับต้องใส่ใจกับเรื่องนี้เพราะว่ามันการใ
สามารถทำให้ขาเตียงหักได้เลยนะ
ช้ชีวิตคู่เนี่ยมันกินนอนอยู่ด้วยกันเนี่ยกลางคืนเนี่ยมันก็คุยกันมันก็ปรับทุกข์กันไอ้กลางวันต่างคนต่างก็ไปดิ้นรนทำมาหากินนะมันอีกเรื่องนึง
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าไอ้พอเข้าที่หลับที่นอนปุ๊บนี่มันก็อีกเรื่องหนึ่งนะ
ค่ะ
มันต้องเป็นองค์ประกอบที่ สมบูรณ์แบบจริงๆ
แต่มันเป็นค่ะ
ถ้าไม่สมบูรณ์แล้วเนี่ย การใช้ชีวิตของประจำวันจะมีปัญหาทันทีเลยเนี่ย
ค่ะแต่มันเป็นคำถามที่เขาเรียกว่าคำถามโลกแตกนะคะที่คุณผู้ชายอยากรู้ว่าทำยังไงถึงจะสร้างความประทับใจหรือทำให้คุณผู้หญิงเนี่ยติดใจพึงพอใจในเรื่องบนนะคะคุณอา
มันก็ต้องดูจากพฤติกรรมที่เราสอดแสดงออกไง
อ
แล้วฝ่ายหญิงเป็นื
ม
ฝ่ายรับมาไง
อืม
มันอยู่ที่ตรงนั้นเท่านั้นเอง
แต่เดี๋ยวเราไปคุยเรื่องนี้กันต่อในช่วงหน้าดีกว่าค่ะคุณอาตอนนี้เราไปรับชมสิ่งที่น่าสนใจจากทางรายการก่อนสักครู่เดี๋ยวมาพบกับช่วงต่อไปค่ะ
อ่ะได้ พักสักครู่ครับ
คุยสไตล์กังฟู โดยเฮียกังฟูเจ้าเก่าประกันคุณคุยสไตล์กังฟู โดยเฮียกังฟูเจ้าเก่าประกันคุณภาพ
อ่ะ
ค่ะกลับมาสู่ช่วงที่2ของรายการค่ะ
สู่ช่วงที่สองนี่คือรายการคุยสไตล์กังฟูดำเนินรายการโดยผมกังฟูไทยเพย์บอยแล้วก็
ค่ะดีเจบีย่าค่ะ
เราก็พบกันเป็นประจำทุกคืนนะครับ
ค่ะ
วันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา 4 ทุ่มโดยประมาณ
ตอนนี้เราเดินทางกันมาถึงเบรกที่2เบรกสุดท้ายของรายการแล้ว
เบรกสุดท้ายแล้ว
ค่ะเมื่อกี้หนูทิ้งคำถามเอาไว้นะคะว่า ผู้ชายเนี่ยชอบเขาเรียกว่าตั้งคำถามว่า ในเรื่องของการมีเซ็กส์เนี่ยทำยังไงผู้หญิงถึงจะพึงพอใจถึงจะชอบใจหรือถึงจะติดใจในตัวเองเนี่ยควรที่จะทำยังไงคะคุณอา
มัน
แล้วแต่บุคคลเนาะเพราะเรื่องอย่างนี้คือผู้หญิงแต่ละคนก็จะแบบมีจุดที่เหมือนกัน
เนี่ย นี่จะถามอย่างนี้นะ บางทีผู้ชายบางคนเนี่ยมีเมียสวยสวย
ค่ะ
มีเมียที่มีสูงส่งมีค่าสูงส่ง
ค่ะ
แต่กลับไปติดหญิงบริการติดหมอนวดติดอะไร
อืม
เพราะอะไรอ่ะ อันนั้นเหนือกว่าเหรอ มันไม่ใช่อ่ะ
หนูว่าเหมือนคนทำ ร้านอาหารที่ทำกับข้าวแล้วร้านนี้ทำอร่อยถูกปากคนนี้คนนี้ทำถูกปากคนนี้ไหมคะ
คือร้านอาหารร้านไหนอร่อยมันก็มีคนไม่ถูกปากเหมือนกัน
อ่า
ถูกไหมล่ะมันไม่ใช่ว่าร้านอาหารร้านนี้อร่อยแล้วโอ้ทุกคนมากิน100 คนถูกปาก100 คน
ค่ะ
มันก็ต้องมีคนหนึ่งที่บอกเอ้ยมันหวานไปเอ้ยมันเผ็ดไปเอ้ยืมันเปรี้ยวไป
อ ม ค่ะ
มันไม่ใช่หรอกคือว่าเอาเปอร์เซ็นต์ส่วนมากไว้ก่อน
ค่ะคือถ้าเราใส่ใจว่าเขาชอบอะไร
คื ออย่างนี้ดีกว่า ในส่วนหนึ่งเนี่ยที่ผู้ชายเนี่ยที่ชอบหลงไหลในเรื่องบริการอะไรต่างๆเนี่ยเพราะอะไร
ค่ะ
เพราะว่าเขาบริการเนี่ยเขานัวเขาปรุงเขาแซ่บ
ปรุงแซ่บ ค่ะ <laughs> หนัว
เขาดีดดิ้นอะไรต่างๆอะไรเพราะอะไร
ค่ะ เขาปรุงแซ่บ
เพราะว่าเขาต้องการจะทำ
ให้ลูกค้าติดใจ
ลูกค้าติดใจใช่ไหม
ค่ะ
ถ้าถามว่า ในความรู้สึกจริงๆเขาเป็นไงไม่มีหรอกเพราะวันหนึ่งบางทีเขาผ่านมา8 ประตู10 ประตูแล้วเขาจะเอาอะไรที่ไหน
อืมค่ะ
ไอเสียงร้องโหยหวนไอการดีดดิ้นการอะไรนั่นมันเป็นการแสดง
ค่ะ
ใช่ไหม มันเป็นการแสดงมันทำให้ผู้ชายเนี่ยมันก็เกิดไปหลงไหลทีนี้บางทีที่บ้านเนี่ยอาจจะสวยกว่าสาวกว่ากับ
ลงไหลได้ปลื้ม
แน่นิ่งกับไม่มีอะไรอันนี้ก็ต้องพิจารณาแล้ว
ก็เหมือนคนแสดงละครอะเนาะการแสดงแข็งทื่อเราก็ดูแบบเอ้ยไม่สนุกเลย
ใช่ใช่ ใช่ ก็เหมือนกับลิเก
ค่ะ
ถ้าจะเล่นลิเกเป็นบทเสนาก็ต้องเล่นได้บทเจ้าก็ต้องเล่นได้บทตัวโกงก็เล่นได้บทตลกก็ต้องเล่นได้มันต้องเล่นได้ทุกบทบาท
ค่ะ
ใช่ไหมล่ะทีนี้ก็ถึงบอกไงบอกว่าการเป็นผัวเมียการเป็นคู่ครองการสมสู่กันเนี่ย
ค่ะ
ไอ้เรื่องการมีเซ็กเนี่ยเป็นหัวใจสำคัญของการผูกมัดจิตใจต่อกันนะ
อืม ค่ะ
ถ้าเราสามารถที่จะแสดงออกแล้วก็ถึงจะ พยายามทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันสมบูรณ์แบบทั้งฝ่ายหญิงฝ่ายชายคู่นั้นก็จะสนิทสนมแล้วก็รักกันอย่างยืนยาว
ค่ะ อืม
บางคู่เนี่ย แม้แต่ภายนอกอาจจะร่ำรวยเงินทองอาจจะมีชื่อเสียงอาจจะมีอะไรแต่ทำไมอ่ะ
ดูเหมาะสมกันจังเลย
ความสวยความหนุ่มความหล่อกับบอกว่าเข้ากันไม่ได้
ค่ะ อืม
เงินก็มีด้วยกันทั้งคู่
ทั้งๆที่แบบ
ไม่มีอะไรเลย
เหมาะกันหมดทุกอย่างคนก็มองว่าแบบเออ
แล้วลองสังเกตดูกันไอ้ที่ชาวบ้านเขาไม่เป็นข่าวเนี่ยเราอย่าไปมองถึงว่าไอ้ที่เป็นข่าวเพราะพวกดาราเพราะว่าเขาเป็นคนของ
ค่ะ คนสาธารณะ
สาธารณะ
อ่ะดูอย่างแบบ
เพราะฉะนั้น
คาสโนวาอย่างเงี้ยค่ะคุณเอาแบบดาราที่แบบอู้เจ้าชู้มากที่เห็นว่าแบบโอ้เคยเจ้าชู้มามากเป็นเสือเป็นอะไรมา สุดท้ายพอ แต่งงานแล้วใช้ชีวิตตกล่องปองชิ้นแล้วก็มีลูกกับผู้หญิงคนหนึ่งคือเรามอง คนแบบเนี้ยหรอหน้าตาแบบนี้หรอที่แบบเขาเรียกว่าจับมัดใจเสือได้อยู่หมัด
คือจะบอกเลยนะ
อ่า
อย่างอาเนี่ยแต่ก่อนเนี่ยนะ
ค่ะ
แต่ก่อนเนี่ยต้องเอาความสวยเอาความอะไรนะ
เอาความถูกใจ
ความถูกใจ
ค่ะ
แต่พอถึงเวลา มาถึงระยะอย่างเงี้ยปุ๊บเนี่ย
ค่ะ
ไอ้ความสวยความถูกใจเนี่ย เราทุกคนมันชอบทุกคนแต่ถามดิว่าเขาจะชอบเราไหมล่ะไอ้เราไม่ได้หล่อไอ้เราไม่ได้หล่อไอ้เราก็แก่เราเย่อย่างเงี้ย
ค่ะ เลือกได้ไหม ค่ะ
แต่ว่าในสภาพอย่างนี้ปุ๊บเนี่ย
ค่ะ
ถ้าเราจะเลือกปุ๊บเนี่ยเราไม่ได้เลือกเอาความสวยความหล่อความสาวอะไร
ตัวเลือกน้อยลงแล้ว
แต่เราเลือกเอาว่าเฮ้ยไปกับเราได้นะ
สบายใจอยู่ด้วยสบายใจไปด้วยกันได้
ไปกับเราได้แล้วก็ มีใจที่ตรงกัน
ค่ะพูดภาษาเดียวกัน
มี อะไรอย่างนั้น
ค่ะ
ก็คิดอย่างนั้นคือถ้าคนอื่นมองอุ้ยมันไม่สวยเลยเมื่อสมัยก่อนมันสวยกว่านี่มันยังไม่เอาเลยอย่างเงี้ยเนี่ย
อืม ค่ะ
มันไม่ใช่นะ
เวลามันก็ทำให้ความคิดของคนเปลี่ยนไปนะ
ใช่เวลามันก็เปลี่ยนแปลงไปอะไรไปใช่ไหมล่ะ
ค่ะ ค่ะ
มัน แน่นอนอยู่แหละ
อื
แน่นอนอยู่เพราะฉะนั้น
ม
ยิ่งคนที่สูงอายุขึ้นมาปุ๊บเนี่ย
ค่ะ
ไอการที่จะไปมองหาเด็กสาวอะไรต่างๆไอ้ก็สมัยนี้มันก็เลี้ยงกิ๊กเลี้ยงกักเลี้ยงนักศึกษาเลี้ยงอะไร
ค่ะ
คุณมีเงินนั่นนะคุณทำได้
ค่ะ
ถ้าใครมีเงินอายุ100ก็ยังสามารถมีได้
แล้วถ้าพูดถึงเรื่องการตั้งสเปคอะค่ะคุณอาว่าแบบโอ้สเปคฉันอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้
ไอ้สเปคก็ทุกคนตั้งทั้งนั้นนะพอเกิดมามันก็ตั้งสเปคเนี่ยแต่มันได้ตามสเปคไหมล่ะแต่ว่าไอ้สเปคทั้งหมดเนี่ย
<laughs> เลือกได้ไหม
มันเลือกไม่ได้หรอก
อื
แต่ว่าทั้งหมดเนี่ยนะ
ม
ทั้งหมดเนี่ยเลยกล้าพูดเลยนะมันมีตัวเงินเข้ามาเป็นส่วนประกอบ
ค่ะ คือถ้าเงินเยอะก็สเปคเลือกได้เยอะตามสเปคตรงสเปคมากขึ้น
ใช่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 ก็นี่ไง ทีนี้ ไม่มีเงินแล้วยังแหมสเปคเยอะซะอีกเนี่ยนะมาโดเอ้ย
มาตรฐานสูงคุณอาหนูเคยเห็นนะคนที่แบบเพื่อนหนูที่แบบว่าหูยตั้งสเปคว่าอย่างนี้อย่างนี้แต่ผลสุดท้ายที่แบบมีคู่จริงๆอ่ะคือแบบ ไม่เห็นเหมือนสเปคที่ตั้งไว้เลยอะไรอย่างเงี้ย
เนี่ยเคยสังเกตไหมเอาทุกวันเนี่ยเคยสังเกตไหม
ค่ะ
ผู้ชายหล่อเนี่ยมักจะได้ผู้หญิงไม่ค่อยสวย
ค่ะ อืม
แล้วผู้หญิงที่สวยสวยนะ
ค่ะ
ได้ผู้ชายที่ไม่หล่อ
บางทีคบกับคนหล่อไปได้แป๊บเดียวก็เลิกกันนะ
เพราะอะไร คือ สวยกับหล่อเนี่ย
ค่ะ
มันอยู่ด้วยกันไม่ได้เพราะฉันถือว่าฉันหล่อ
มีความทะนงตนทะนงตน
เธอฉันก็คิดว่าฉันสวย
ค่ะ
เพราะฉะนั้นไอ้ความสวยความหล่อมันเข้าด้วยกันไม่ได้ทีนี้ไอ้คนหล่อกับไม่สวยไอ้คนไม่สวยนี่รู้ตัวว่าไม่สวย
ฉันเลือกได้ ค่ะ ค่ะ เจียมตัว
ฉันจะทำทุกอย่างเพื่อให้เธอติดใจฉัน
ทำทุกอย่างให้เธออยู่กับฉัน
ทำทุกอย่างอยู่กับฉันถูกไหมล่ะ
อืมค่ะ
นี่ไงคือเอาใจเอาอกเอาใจอะไรผู้หญิงเหมือนกันผู้หญิงที่สวยทุกคนต้องคิดว่ามันจะต้องเจอผู้ชายหล่อแน่นอน
ยอม ค่ะ
แต่ไม่ใช่เลยเพราะผู้ชายหล่อมันไม่ได้เอาใจอย่างนึงเพราะมันก็หยิ่งทรนงของมัน
ค่ะ
ผู้หญิงสวยมักจะได้ผู้ชายที่ไม่หล่อเลย
บางทีก็ได้ผู้ชายรวย
แต่รู้จักเอาใจรู้จักเอาใจรู้จักประคบประหงมรู้จักเอาทุกอย่างนี่ไง
ค่ะ อื
มั
ม
นตรงกันข้ามครับมันตรงกันข้ามกับไอ้เรื่องเหล่านี้เพราะฉะนั้นบางทีเราดูบางคู่เราเห็นบางคู่แล้วเนี่ย
ค่ะ
เราก็ปลงซะ แล้วก็มองเขาอย่างเป็นไปตามธรรมชาติของมัน
อืม ค่ะ
เพราะว่าถ้ามันผิดเพี้ยนถ้าหล่อกับสวยอยู่ด้วยกันน่ะเชื่อเถอะ มันไม่นานหรอก
แต่มันก็มีคู่ที่นานนะแต่มันน้อยมากอะที่เราเห็น
น้อยน้อยมากน้อยมากน้อยมาก
เห็นกันแบบเป็นดาราที่แต่งงานกันไป
ไอ้ที่หล่อกับไม่สวยเนี่ยอยู่กันนานเหลือเกิน
ใช่
เพราะไอ้ไม่สวยเนี่ยมันยอมทุกอย่าง
อืม
ไ
เอาอยู่อะจับอยู่เลย <laughs> บางทีเห็น
อ้สวยกับไม่หล่อเนี่ยมันก็อยู่ด้วยกันนานเพราะไอ้ไม่หล่อนี่ยอมทุกอย่าง
ค่ะ อืม
มันเป็นอย่างนี้ลองดูพวกดาราเนี่ยสวยกับหล่อเนี่ยหย่ากันอุตลุดหมดเตียงหักกันมันก็หัก
ค่ะ อืม อืม
มันเป็นสัจธรรมมันเป็นสัจธรรมของความเป็นจริงของมนุษย์เรานะ
เพราะบางทีแบบบางทีเราเห็นเขาคบเขาก็คบกันแต่ว่าคบได้แป๊บเดียวเนาะแล้วก็ไปมีคนอื่นไปแบบสลับคู่ไปอะไรอีก
เดี๋ยว ก็ใช่ไง เพราะว่ามันอาจจะแค่หลงระเริงกับแค่ความสวยความหล่ออะไรเท่านั้นเอง
ลอง เทสเทสไปเรื่อย อื
เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมนะครับถ้ามีคู่ของตัวเองอยู่แล้วนะครับ
ม รักษาไว้ให้ดี
ค้นหาเอาความเป็นจริงของคู่ของเราออกมาแล้วเราก็รู้จักในการที่จะดูแล
ๆค่ะ
ปกป้องกันเอื้ออาทรต่อกัน
ค่ะ
สุดยอดแล้วล่ะครับ
และ
ผู้ชายเนี่ย
ค่ะ
อวัยวะเพศมันเหมือนกันทุกคนแล้วครับ
ผู้หญิงก็เหมือนกันหมด
ผู้หญิงก็เหมือนกันทุกคนแล้วครับ
ค่ะ
เพียงแต่ ถ้าจะบอกว่าเอา นิสัยเอาความเป็นไปอันนั้นมาอีกเรื่องนึง
อ
ใช่ไหมนิสัยอย่างนี้ชอบอย่างนี้อย่างนี้มันก็ถ้ามันลงตัวกันไม่ได้แล้วมันก็ลำบากแล้วครับ
ืม อืม
ลงตัวกันลำบาก
แล้วถ้าอย่างนี้เกิดสมมติมีเรามีคู่อยู่แล้วอย่างเงี้ยแต่ละคนมีคู่อยู่แล้วจะสามารถเขาเรียกว่ามีวิธียังไงที่แบบป้องกันมือที่สามเรากลัวคนจะมาแย่งคู่ของเราเราควรที่จะทำยังไงคะคุณอาไปป้องกันคนอื่นป้องกันจากตัวเราหรือป้องกันที่แฟนของเรา
เอา ก็มันก็ต้องดูที่ว่าตัวเราบกพร่องยังไง
อืม
เราบกพร่องยังไง
ค่ะ
เช่นกลับดึกอย่างเงี้ย
ค่ะ
ทำงานเลิก6 โมงกลับมาสัก4 ทุ่ม 5 ทุ่มอย่างเงี้ย
อื
ต้องพิจารณาตัวเองนะ
ม ค่ะ
ใช่ไหมล่ะ มันทุกอย่างอ่ะมันก็มีทั้งดี
คือทุกอย่างต้องพิจารณาจากที่ตัวเราก่อนว่าบกพร่องตรงไหน
ใช่ใช่มันต้องอยู่ที่ตัวเราว่า เราบกพร่องไหมเขาถึงจะถ้าเราไม่บกพร่องแล้วเขายังไปนี่ก็แสดงว่า
ก็ปล่อยเขาไปเถอะ
ก็ไปเถอะ
อืม
ใช่ไหมล่ะ บางคนเห็นไหมล่ะมีเงินเยอะเลยแต่เขายังไปเลย
ค่ะ ค่ะ
มีเงินเยอะเขายังไปเลย
ค่ะ
แล้วมันจะไปแสวงหาอะไรกัน
เนาะแต่บางทีแบบซาเล้งปั่นเก็บของขาย
ใช่ ใช่ใช่
ลำบากแค่ไหนเขาก็อยู่ด้วยกัน
ใช่ ทีนี้อย่างนี้ไง
ค่ะ
ในลักษณะของพวกนี้แล้วเนี่ย มาตรฐานจริงๆเนี่ยคือสมรรถภาพทางเพศต้องแข็งแกร่งต้องแข็งแรงไว้ก่อน
อ่าตัวกระชับความสัมพันธ์เลยเติมช่องว่าง
อันนี้คือเรื่องจริง เพศหญิงไม่ต้องแข็งแกร่งไม่ต้องแข็งแรงก็ได้เพราะมันเป็นฝ่ายที่ให้ฝ่ายชายเนี่ยได้จู่โจมได้กระหน่ำ
<laughs> ค่ะ ค่ะ
แล้วผมกล้ายืนยันนะครับ ในช่วงเสี้ยวชีวิตของผมอายุ75มาเนี่ย
ค่ะ
ผมยืนยันแล้วก็กล้าที่จะพูดได้เต็มปากเต็มคำนะครับ ว่า Double Max Plus ตัวนี้นะครับ
ค่ะ
กระปุกนี้นะครับ ช่วยในการฟื้นฟูสมรรถแม้แต่ผมเองผมก็ยังได้รับอานิสงส์จาก Double Max Plus ตัวนี้คืนละ1 แคปซูลเท่านั้นเองแข็งแกร่งแข็งแรงมีศักยภาพอะไรไอ้เรื่องหัวเข่าเสื่อมมันอีกเรื่องหนึ่ง
มาเจอของดี ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าระบบจิตใจระบบร่างกายอะไรผมดีดีเพราะ Double Max Plus บอกตรงๆเลยนะครับ
ค่ะ
มีความสามารถมีความ เท่าเทียมเขาเลยไอ้ประเภทไอ้คุย 30-40 มาคุยกับผมผมก็คุยเกทับได้เลยเพราะผมมี Double Max ถ้าไม่มี Double Max ผมคุยไม่เก่งแล้ว
ที่เห็นกระชุ่มกระชวยเห็นแบบสดใสอยู่ทุกวันนี้ใช่ไหมคะคุณอา
ใช่ ใช่ใช่ ใช่
นี่เลย
Double Max Plus เป็นสมุนไพรทั้งหมด
ค่ะ
ผ่านอย.ผ่านกระทรวงสาธารณสุขแล้ว
ค่ะ ฮาลาลด้วย
มีฮาลาลประกอบด้วยนะครับ
ค่ะ
แล้วก็กล้ายืนยันเพราะว่าอยู่ในวงการนี้มานานแล้วก็แนะนำคนเป็นพันพันหมื่นหมื่นกระปุกแล้ว
นี่ปีเข้าปีที่ 9แล้วด้วย
แล้วแต่ละคนยืนยันมาเลยว่าสุดยอดสุดยอดจริงๆ
ค่ะสั่งแล้วต้องสั่งซ้ำ
Double Max Plus ช่วงนี้มีโปรโมชั่นพิเศษ
ค่ะ
60 แคปซูล
ค่ะกระปุกแบบนี้นะคะมี60แคปซูลค่ะแถมมากับฉบับพกพานะคะตัวนี้ใน1แพ็คนี้นะคะจะมี4แคปซูลนะคะสามารถพกออก นอกสถานที่ได้เนาะแล้วก็ยังจะมีกางเกงชั้นในชาย DBMP แบบนี้ค่ะเนื้อผ้าดีใส่สบายให้ไปอีก1ตัวค่ะ ไหนๆก็ช่วงสถานการณ์โควิดนะคะเราจะมีเจลล้างมือแอลกอฮอล์แบบนี้ให้ไปอีก1ขวดนะคะ แล้วก็ฉลองครบรอบ9ปีทั้งทีต้องไม่ธรรมดาอย่างแน่ๆนะคะนี่เลยนะคะเป็น DBMP สูตรน้ำสำหรับคุณสุภาพสตรีแบบนี้ให้ไปอีก3หลอดนะคะทั้งหมดนี้เลย
เซตนี้นะครับเซตนี้สุดคุ้มนี่นะครับ
ค่ะ
2,200 บาทนะหัวใจอยู่ที่
หัวใจอยู่ที่กระปุก60 แคปซูลทานได้ 2 เดือนค่ะ
กระปุก 60 แคปซูลเท่านั้นเอง ไอ้ของแถมของอุปการะเนี่ยมันเป็นการฉลองครบรอบเท่านั้น
ค่ะ
หัวใจจริงอยู่ที่นั่นหรือว่าถ้าใครอยากจะเฮ้ยลองดูวะ
อยากทดลองก่อนก็ได้ 60 มันเอ๊ะเยอะไปหรือเปล่า
นะอย่างทดลองก่อนก็ได้ เอา 30 ก็ได้30แคปซูลนะครับ
ค่ะ
1,300 บาทเท่านั้นเอง
ของแถมก็สอบถามคุณอาได้
แต่เชื่อเถอะครับว่าสั่ง30แคปซูลแล้วต่อไปต้องสั่งอย่าง60 แน่นอนเลย
คุ้มกว่า
ครับแน่นอนเลย
ค่ะ แล้วก็นี่เลยค่ะ DBMP สูตรน้ำสำหรับคุณสุภาพสตรีนะคะคิดค้นใหม่
อันนี้เป็นการพัฒนาแล้วก็นวัตกรรมใหม่ขึ้นมาเพราะว่ามีแต่ของคุณสุภาพบุรุษแล้ว
ค่ะ ค่ะ
ตอนนี้เราก็นำเสนอของคุณสุภาพสตรีบ้าง
สมุนไพรสำหรับคุณสุภาพสตรี
เป็นสมุนไพรนะครับแต่คุณผู้ชายก็ทานได้ดื่มได้นะครับแต่ว่าเราเน้นให้คุณ
ค่ะ ค่ะ มีแคปซูลแล้วอันนี้ให้คุณผู้หญิงดีกว่า
ผู้หญิง
ค่ะ
มันจะช่วยทำให้นะครับกระตุ้นปลุกเร้า
ค่ะ
ทำให้อารมณ์มันร้อนแรงขึ้น
เตรียมร่างกายให้มีความพร้อมนะ
ก่อนที่จะมีปฏิบัติการอะไร1
ค่ะ
ชั่วโมงเท่านั้นเอง
ค่ะ สำหรับคุณผู้ชาย
จะผสมในกาแฟก็ได้ผสมในไหนก็ได้
ค่ะ สำหรับคุณผู้ชายที่เล้าลมน้อยๆอะไรอย่างเงี้ยแบบเนี้ยเป็นตัวช่วยที่ดีเลยนะคะ
ใช่ ใช่ใช่ใช่
ช่วงนี้ก็โปรโมชั่นนะคะ12หลอดราคา 1,000 บาทเท่านั้นเองค่ะคุณอา
12 หลอด 1,000 บาทนี่ใช้สุดคุ้มเลยครับสุดคุ้มเลยสำหรับคุณสุภาพสตรีนะครับ
ใช่แล้วอยู่ในกล่องแพ็คสวยหรูเลย 1หลอดนะคะหั กแล้วก็ดื่ม
ได้เลย
ล่วงหน้า1 ชั่วโมง
ถ้าสนใจเบอร์โทรอยู่ที่หน้าจอนี้ทั้ง Double Max Plus แคปซูลหรือ Double Max Plus สูตรน้ำ
สูตรน้ำ โปรโมชั่นของแถมสอบถามคุณอาได้
เบอร์โทร 0863474847 โทรหาปรึกษากังฟูได้ตลอดเวลาเลยครับ
ค่ะ
จะขอคำแนะนำอะไรก็ได้สำหรับวันนี้
ค่ะ
พวกส่งสัญญาณมาแล้วว่าหมดเวลา
หมดเวลาแล้ว
เดี๋ยวจะเกินเลยไปก็ยังไงก็
เดี๋ยวมาพบกันใหม่
คืนนี้ขอให้นอนหลับแล้วก็ฝันดีระวังฝนฟ้าด้วยนะครับราตรีสวัสดิ์ครับ
ราตรีสวัสดิ์ค่ะ